คนที่ชอบโกหก มีนิสัยพูดโกหก ไม่ว่าคุณจะโกหกเพื่อนของคุณเอง โกหกคนรัก โกหกแฟน โกหกพ่อแม่ โกหกคนที่เขาไว้ใจ คนที่เขาเชื่อใจคุณ กรรมที่คุณจะได้รับจากคำพูดของคุณนั้น จะกลับมาสนองคุณแน่นอน บางคนรู้ตัวว่าตัวเองกำลังพูดโกหกกำลังพูดผิดอยู่ ก็ตั้งใจพูดออกไป แต่ก็มีคนอีกจำนวนมากจำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นการพูดเท็จ พูดโกหก พูดบิดเบือนหรือเปล่า สิ่งที่เขาพูดนั้นอาจจะเป็นแค่การหยอกล้อพูดเล่นหรือเปล่า เดี๋ยวอาตมาจะบอกว่าการที่คุณจะพูดแล้วคำพูดนั้น เป็นการพูดเท็จ พูดโกหกหลอกลวง มันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ข้อที่1นะครับ สิ่งนั้นหรือสิ่งที่เราพูดนั้นไม่ใช่เรื่องจริง ข้อที่2 ผู้ที่พูดนั้นตั้งใจจะพูดโกหก ข้อที่3 คนคนนั้นตั้งใจที่จะพูดบิดเบือนความจริง แต่งเรื่องเข้าไป เสริมเรื่องราวเข้าไป ให้คนเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ที่จริงแล้ว เรื่องจริงอาจจะมีแค่เล็กนิดเดียว แต่ว่าเขาแต่งเติมเสริมใหญ่ให้มันเวอร์วัง ข้อที่ 4 มีคนที่รับฟังรับรู้เรื่องราวคำโกหกเหล่านั้น และเขาเชื่อไปแล้ว เข้าใจไปแล้วว่ามันเป็นสิ่งนั้นจริงๆ ถ้าคุณยังไม่แน่ใจยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นกำลังพูดโกหก พูดบิดเบือน พูดกล่าวเท็จหรือเปล่า ก็ลองเอา4ข้อนี้ไปประกอบดูว่า มันเข้าหลักเกณฑ์ไหม และเมื่อไรก็ตามที่คุณพูดโกหก พูดบิดเบือนจากความจริง คุณอาจจะพูดกับแฟนว่าไม่ได้นอกใจ แต่ที่จริงแล้วคุณแอบคุยกับคนอื่นอยู่ คุณอาจจะโกหกพ่อแม่ว่าต้องเอาเงินไปใช้จ่ายในการเรียนการศึกษา แต่ที่จริงแล้วคุณเอาเงินไปซื้อของฟุ่มเฟือย เอาเงินไปใช้จ่ายไปเที่ยวไปกิน คุณอาจจะโกหกเพื่อนว่ายืมเงิน ขอยืมเงินแล้วจะใช้ แน่นอนครับ สุดท้ายแล้วกรรมจากการพูดเท็จพูดปดของคุณนั้นก็จะตามสนอง แล้วกรรมอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นกับคนที่พูดโกหก พูดเท็จ พูดบิดเบือนความจริง อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าคุณพูดโกหกพูดเท็จ แล้วทำให้คนคนหนึ่ง ชีวิตเขาวุ่นวาย ชีวิตเขาเกิดความทุกข์ชิบหาย เกิดความ ลำบากมาก อย่างเช่นเขาอาจจะถึงขั้นเสียชีวิต ถึงขั้นล้มละลาย ถึงขั้นครอบครัวแตกแยก นี่ถือว่าเป็นการพูดเท็จพูดมุสาที่หนักมาก กรรมเหล่านี้เมื่อตายไปแล้ว คุณก็จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดเป็นเปรต รับความทุกข์ทรมานจากคำพูดโกหก ที่ไปทำร้ายชีวิตคนอื่น หรือในอีกลักษณะหนึ่ง กรรมนั้นอาจจะเกิดขึ้นในตอนที่มีชีวิตอยู่เลยก็ได้ โดยการที่คุณไปหลอกลวงใครสักคนจนเขาชิบหาย เขาเกิดความทุกข์ทำให้เขาเสียใจ แล้วเมื่อความจริงมันปรากฏขึ้น คุณก็อาจจะถูกกฎหมายบ้านเมืองจับกุม หรืออาจจะถูกเจ้าทุกข์นั้น หรือคนคนนั้นที่คุณไปทำลายเขาเนี่ยกลับมาเอาคืนคุณ มาทำร้ายคุณ หรือกรรมในอีกลักษณะหนึ่งที่จะเกิดขึ้นไวมากทันตาเห็นเลย เมื่อคุณไปโกหกพูดปด ผู้คนก็จะไม่เชื่อใจคุณ ผู้คนจะเริ่มออกห่างจากคุณไป คนที่เคยรักคุณเคยเชื่อใจคุณก็จะเริ่มไม่เชื่อใจคุณ จะเปลี่ยนเป็นเกลียดคุณ จะหายไปจากชีวิตคุณ และคนที่คุณพบเจอ คนที่เข้ามาหาคุณนั้นก็จะมีแต่คนที่หลอกลวง หวังผลประโยชน์จากคุณ ไม่มีคนที่จริงใจ ไม่มีคนที่ช่วยเหลือคุณได้จริงๆ ชีวิตของคุณจะเจอแต่คนที่ขี้นินทา คนที่ยุแยง คนที่มาทำร้ายคุณด้วยคำพูด ชีวิตของคุณก็จะอยู่ไม่เป็นสุข เหมือนถูกไฟเผาให้ตายทั้งเป็นในทุกๆวันทุกวินาที สุดท้ายนี้อาตมาก็อยากจะบอกว่าการโกหกการพูดเท็จการพูดบิดเบือนความจริง มันเกิดได้ทุกๆวันทุกที่เลย ไม่ว่าจะในชีวิตจริง ในโลกของอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์ก็เยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่จะชนชาติไหน ศาสนาไหน การพูดโกหกมีอยู่ในทุกที่ และสัจธรรมข้อหนึ่งที่คุณต้องรู้ไว้เลยนั่นก็คือการพูดโกหก การพูดทำร้ายคนอื่น ไม่ทำให้เกิดความสุขได้ ในทางตรงกันข้ามมันสร้างความเกลียดชัง และความทุกข์ให้กับคนอื่น และมันก็จะย้อนกลับเข้ามาหาตัวของคุณเอง แน่นอนครับว่าไม่มีใครที่ชอบคนที่พูดโกหก คนพูดปลิ้นปล้อน พูดว่าร้ายยุแยงคนอื่นไปทั่ว ดังนั้นแล้วอาตมาก็อยากจะให้ทุกๆคนพูดแต่คำที่ดี พูดแต่ความจริง และเลือกที่จะพูดแต่คำที่เป็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อคนอื่น และก็กับตัวเราเองด้วย และจำไว้เลยนะครับว่า คนที่พูดโกหก พูดปดมดเท็จ นอกจากคุณจะต้องชดใช้กรรมในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่างไม่มีความสุข อย่างทุกข์ทรมานแล้ว เมื่อคุณตายจากโลกนี้ไป คุณก็ต้องไปชดใช้กรรมที่ตนเองได้ทำไว้ เพราะกฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอ ไม่ว่าคุณจะหลบซ่อนหรือว่าหนีเก่งสักแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายแล้วคุณก็ไม่อาจจะหนีและหลบซ่อนจากกรรมที่ตนเองทำไว้ได้
ถ้าชอบคลิปธรรมะสาระดีๆ เข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook Page พระอาทิตย์ ธัมมภาณี และกดติดตาม Subscribe ในช่อง YouTube สังฆทานฟิล์มกันด้วยนะ ขอเจริญพร